แหละถ่ายเธอได้ไหม
อุ้ยไม่สวยเลยอ่ะถ่ายตัวเองนั่นแหละ
เออ เหมือนกันแหละโอเค เอาโอเคไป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  อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
TAOBIN สวัสดีค่ะ
อ่าฮะแล้ว
รับเครื่องดื่ม
เธอกินอะไร
ก็
อะไรดีคะ
คะ
กินเวค่ะ
โปรตีน shake มีหลายหลายอันมากเลยกินอะไรดี
โอเค เอ้ยมีสตรอเบอรี่เราสตรอเบอรี่เราลอง
อันนี้นะสตรอเบอรี่โปรตีนนะ
ใช่ค่ะโอเค
อ่ะ
โปรดเลือกระดับความหวาน
หลัง
เอาหวานอะไร
เอาหวานน้อย
มันไม่มีให้เลือกอะสิ
เอาหวานกลางเอาเลือกระดับเพื่อเอาพอดีโอเคค่ะ
หวานพอดีพอดีนะอ่ะ รับหลอดกับฝาไหมรับ
รับ
ซื้อเลย
แล้วก็กดยังไงต่อ
อ่ะซื้อเลยค่ะ
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เอาแบบไหน
เอาสแกนจ่ายค่ะเอาแบบนี้เหรอโอเคโอเค
สแกนจ่ายจ่ายด้วยเงินสดไหมหรือไง
อ่าได้ได้ได้ เธอมีใช่ไหมเธอจ่ายให้เรานะ
อ่ะใส่ มี เออ
แต่เราโอนให้เธอ
โอเคจ่ายด้วยเงินสดจำนวน65 บาท65 บาท
ถ้าเราสแกนจ่ายเราจะสแกนตรงไหนก็ไม่รู้
เก็บ เดี๋ยวก่อนนะควักแบงก์ก่อน
เออเราไม่ได้ค่ะ
ถ้าสแกนก็สแกนตรงมันจะมี QR code ให้เราเลือกค่ะแล้วก็ใส่ตังเข้าไป
โอเคโอเคอ๋อเหรอเออโอเค ง่ายเลยโอเคจ้ะ บึ้งบึ้งบึ้งแล้วก็เราเหรอ
พอมันจะถามว่าเก็บหรือไม่เก็บ
thank you ด้วยมีทอนด้วยตู้อะ
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้ม TAOBIN นะคะ
ใส่ของเขาไปแล้วกันนะ
อะไรคะนั่นก็คืออะไรอ่ะ
ฉันก็สะสมแต้มไง
อ๋อมีสะสมแต้มด้วยใส่
ใช่คุณใส่
โอเคโอเคนี่ถ่ายได้นะเพราะไม่โชว์เบอร์โอเค
เบอร์โทร ตกลงเอ้ยดีเอ้ยเห็นไหมล่ะ
แล้ว หุยแต้มเธอเยอะมากเลยอะ
ฉันจะได้ฟรีแล้วฉันจะ เลี้ยงเธอนะแก้วฟรีอ่ะ <laughs> นี่ก็รอนะคะรอเวลามันจะเสิร์ฟเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน
แล้วไงต่อ อ่าฮะ เก็บตังค์
เฮ้ย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เบเบสตรอเบอรี่น่ากินว่ะ
ใช่หลอกหลอกอยากลอง
เดี๋ยวรอ
โอ้รอขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว
เราเบรกก่อนได้ไหม
ใช่ เอาเบรกเลยเบรกเลยอ่ะ
เราต้องทำยังไง
รับเลยค่ะ ดึงออกมาเลยหยิบฝาด้วยหยิบฝาด้วยตรงข้างๆนั่นไง
ไหนอะอ๋อโอเค
ไอ้ยหลอดกับฝา
เฮ้ยเธอ
อ่ะฝาด้วยค่ะ ทีละฟ้าฝาด้วย นี่นี่
ชื่อไหนอะ
เออ
เจ็ดแล้วเราจะปั่นไหมเนี่ย
แล้วปิดฝา
โอเค
แล้วเธอก็หันหน้ามาทีนึง
ไม่เอาหน้าเราไม่สวยอะ
ได้เยอะเดี๋ยวไปใส่แอปได้
เอาหลอดใส่แอบใส่นะเดี๋ยวนะจริงๆอะมันต้องปิดฝาก่อนแล้วค่อยใส่หลอดไหม
ใช่ ใช่
แต่แล้วเฮ้ยมันเป็นฟองให้ดูมันเป็นฟองฟอง
เออว้าวเออโอเคโอเค
เฮ้ย มันจะอ้วนไหมวะ